ครับสวัสดีครับครับกับผมนายศักดิ์เดช ทาซ้ายผู้อำนวยการวิทยาฐานะเชี่ยวชาญโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ขอรายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ว.pa ในการบริหารโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ซึ่งเป็นองค์กรที่มีคุณภาพ ผู้เรียนมีความพร้อม ผู้ปกครองมีศักยภาพ ในการสนับสนุนผู้เรียนในทุกด้าน ถือเป็นความท้าทายความสามารถอย่างยิ่ง โดยภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ สถานศึกษาคุณภาพพิเศษที่เป็นเลิศทางวิชาการ ต้นแบบการจัดการเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานสู่อาชีพ มีค่านิยมขององค์กรคือ มีความรู้ มีจรรยา รักษาชื่อเสียงวัฒนธรรมองค์กรคือ มุ่งสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ซึ่งการบริหารการศึกษาแห่งนี้ จึงต้องตอบโจทย์ทุกอย่างดังนั้น การจัดหลักสูตรการศึกษาให้กับนักเรียน จึงถือเป็นเรื่องที่ข้าพเจ้าให้ความสำคัญมาก โดยจะต้องสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และค่านิยมขององค์กร พัฒนาสมรรถนะผู้เรียนในยุคศตวรรษที่ 21 ตอบสนองความต้องการของชุมชนและสังคม สอดรับกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ดังนั้นข้าพเจ้าจึงได้มีแนวทางในการพัฒนาโรงเรียน เพื่อส่งเสริมศักยภาพที่มีอยู่ให้ดียิ่งขึ้น ภายใต้ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศด้วย KKW Model เพื่อให้ผู้เรียนเตรียมความถนัดเลือกสาขาอาชีพในการศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา ซึ่งสามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้เรียนผู้ปกครอง และนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น จุดเน้นข้อที่ 7 อาชีวนวัตวิถีในองค์ประกอบที่ 3 การพัฒนาหลักสูตร เตรียมความถนัดสู่สาขาวิชาชีพในการศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา KKW Model คือรูปแบบการบริหารจัดการของโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ซึ่งเกิดจากการวิเคราะห์ข้อมูล SWOT ขององค์กร แล้วนำสู่การกำหนดคุณภาพของผู้เรียนดังนี้ Knowledge คือผู้เรียนที่มีความรู้นะ Kindness คือผู้เรียนที่มีน้ำใจ มีมิตรไมตรี Well Known คือผู้เรียนที่มีชื่อเสียง รักษาชื่อเสียงของโรงเรียน โดยได้นำมาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาหลักสูตรที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน ตามเทรนด์โลกที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ระยะที่ 1 ศึกษาสภาพขององค์กร โดยศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องและสำรวจ ด้วยการวิเคราะห์ SWOT Analysis ระยะที่ 2นำข้อมูลที่วิเคราะห์มาจัดทำแผนปฏิบัติการโครงการที่สนับสนุนการพัฒนาหลักสูตรและผู้เรียน ระยะที่ 3 การติดตามและประเมินผลการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศด้วย KKW Model เพื่อผู้เรียนเตรียมความถนัด เลือกสาขาอาชีพในการศึกษาต่ออุดมศึกษาด้วยแบบสอบถาม วิเคราะห์เอกสาร การประชุมกลุ่ม ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ข้าพเจ้าได้แต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาหลักสูตร โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ปีการศึกษา 2565 เพื่อดำเนินการทบทวนประเมินหลักสูตรที่ใช้มาและปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรที่มีอยู่แล้ว ให้สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงาน รวมทั้งสนองความต้องการของผู้เรียน โดยได้ข้อสรุปในการดำเนินงานจัดหลักสูตรโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนในปัจจุบันดังนี้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียน Gifted and Premium Classroom ห้องเรียนปกติ Pro Classroom และห้องเรียน English Program Classroom ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายห้องเรียน Gifted and Premium Math Science Classroom ห้องเรียน Platinum Health Science Classroom ห้องเรียน Platinum Engineering Classroom ห้องเรียน Platinum Politics and Law Classroom ห้องเรียน Platinum Linguistics Classroom ห้องเรียน Platinum Programmer Classroom ห้องเรียนภาษาศาสตร์ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น และภาษาสเปน ห้องเรียน Go Classroom และ ห้องเรียน English Program ซึ่งจะเห็นว่าหลักสูตรในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายของโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนมีความหลากหลาย และตอบสนองต่อการเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา และสิ่งที่เราต้องพัฒนาต่อจากการมีหลักสูตรอยู่แล้วคือ 1. การสร้างความร่วมมือกับสถาบันอุดมศึกษาทั้งในและต่างประเทศ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าศึกษาต่อ ในสายวิชาชีพที่เลือกเรียนแล้วในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดทำ MOU ร่วมกับสถาบันต่างๆ เช่น คณะนิติศาสตร์มหาลัยขอนแก่น คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สถาบันเทคโนโลยี พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และอื่นๆ อีกหลายแห่ง เพื่อสร้างโอกาสในการศึกษาต่อสำหรับนักเรียนในแต่ละห้อง 2. การสร้างประสบการณ์ที่สอดคล้องกับสายวิชาชีพ เพื่อให้ค้นพบตัวเอง ว่ายังเหมาะที่อยู่ในสายอาชีพนี้หรือไม่ จนผู้เรียนสามารถตัดสินใจเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาได้อย่างเหมาะสมกับความสามารถและความถนัดของตัวเอง 3. วิชาที่เปิดสอนในแต่ละห้องคือสิ่งสำคัญภายใต้พื้นฐานการจัดหลักสูตรตามกระทรวงศึกษาธิการ แต่ในส่วนรายวิชาเพิ่มเติมของแต่ละห้องเรียน ต้องนำผู้เรียนเข้าสู่โลกการปฏิบัติงานในแต่ละสายอาชีพนั้นๆ เพื่อให้ผู้เรียนได้ค้นพบตัวเอง และรู้ว่าสิ่งที่ชอบ นักเรียนสามารถทำได้หรือไม่นะเพื่อประกอบการตัดสินใจในการศึกษาต่อในระดับศึกษา ดังนั้นการจะทำโครงการเพื่อพัฒนาผู้เรียนนะให้มีความรู้ดี มีจรรยารักษาชื่อเสียงนะผู้รับผิดชอบในการจัดทำหลักสูตร ของแต่ละห้องต้องจะทำขึ้นมานะเพื่อตอบโจทย์เหล่านี้ให้ได้ นอกจากโครงการและกิจกรรมต่างๆที่ได้รายงานมา โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนยังได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพพิเศษ 12 โรงเรียนทั่วประเทศไทยนะเพื่อมีเป้าหมายที่จะให้นักเรียนเป็นคนเก่งและเก่งที่สุด และเป็นคนดีดีที่สุดอีกด้วย ขอบคุณครับ
เรียนวิชา ขอนแก่น วิทยายน ทุกคนรู้สึกถึงคุณค่า ไม่ยอมให้ใครดูแคลนในการกีฬา แม้ใครขวางหน้าขอสู้ไว้ที่วิทยายน เราล้วนมีมานะบากบั่น ต่างคนฝ่าฟันเพื่อสีสง่าสถาปน